สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่มาติดตามแม่ริน Rin Switzerland นะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แม่รินกับสามีก็มาเดิน ออกกำลังกายลุยหิมะบนภูเขาสูงอีกแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ มีลมพัดมาเบาๆ กลางแสงแดดนะคะ แดดค่อนข้างแรงมากเลย ดูพระอาทิตย์อยู่ด้านบนโน้นนะคะ อยู่ที่บริเวณ บ้านบนเขาของพวกเราเองค่ะ แต่ว่าพวกเราเดินลุยทะลุ ภูเขามาอีกฟากหนึ่ง มาอีกหุบเขาหนึ่ง ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกันมาได้โดย รถยนต์ก็ขับผ่านมาได้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่แม่ลินมาหาเลาะเก็บเห็ดในฤดูเห็ดออกนั่นแหละค่ะทุกคน นี่นะด้านล่างนี้ เมื่อคืนนี้หิมะมันลงมานิดๆนะ ดูตรงบริเวณ สนามหญ้านี่นะคะ เป็นหิมะใหม่ที่เพิ่งตกลงมาเมื่อคืน หิมะเก่าตามทุ่งหญ้านี่ก็คือมันหมดไปแล้วแหละ สามีเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ถึงบ้านโน้นแล้วคนนี้ พวกเราก็เตรียมอาหารนะคะ เตรียมอาหารเอ่อ ขนมปังแล้วก็สลาเม่มากินเป็นข้าวเที่ยงเหมือนเดิม แม่ลินชวนสามีไปนั่งกินที่หน้าบ้านหลังนี้ แต่ว่าแกเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะ เดินตามแกไป ช้าๆค่อยๆเดินค่ะ ลมพัดมาเย็นสบายเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆนี่ก็คือหนาวเลยนะ ก็ต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะนี่อุปกรณ์เตรียมพร้อม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่เอ่อ ไม่ได้ใส่ตีนเป็ดมาก็เดินยากนิดนึง เพราะว่ามัน หิมะมัน มันไม่ร่วนมันไม่แข็งนะคะ ก็จะเดินยากอยู่ โอ้ นี่รอยสามีเดินไปแล้วค่ะ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะมันเดินบนหิมะ ซึ่งมันขรุขระ โอ้ อันนี้รอยคนเดินไหม รอยคนหรือรอยรองเท้าหรือรอยเท้าสัตว์ก็ไม่รู้ค่ะ กวางไหมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ดวงอาทิตย์ดูสิ ป่าด้านล่างนี้ก็เป็นหุบเหวนะคะเพื่อนๆ เป็นหุบเหวที่ ลึกเลยแหละ เดินขึ้นมานี่หอบแหกๆเลยแหละนี่ข้างล่าง พวกเราเคยเดินแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเดินเหนื่อยมาก เดินมาจากบ้านบนเขาฝั่งโน้นเดินรอขึ้นมาขึ้นมา ตอนแรกเดินลงไปข้างล่างก่อนนะ แล้วก็ค่อยปีนขึ้นมาบนนี้ แต่ว่าข้างในนะมันจะเป็น เหวเป็นภูเขาเป็นอะไรเยอะแยะเลยให้เราปีนป่าย เหนื่อยมากบอกเลยว่าข้างในนี้เดินขึ้นมาข้างบนนี่เหนื่อยมาก นี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศนะ โอ้สามีดิฉันรออยู่ตรงนู้นแล้วค่ะทุกคน นอน คุณผู้ชาย รออยู่โน่นแล้วไป เราไปนั่งกินข้าวเที่ยงที่นู่นกันดีกว่า น่าจะเที่ยงกว่าแล้วมั้งตอนนี้ โห โอ้ โหย ดูสิสวยงามมากเลย นะดูในกล้องนี่คือสวยมากเลย นอนบ้านด้านล่างนะคะก็ อยู่ไกลมาก โอ้ต้นไม้มันล้มข้างในนะคะทุกคน เห็นไหม ต้นไม้ล้มตรงนี้ นี่มีต้นไม้ล้ม เดินมานี่เหนื่อยเอ้ยไม่ใช่เหนื่อยร้อนเลยนะเพราะว่ามันร้อน ชิตาวแล้ว อ่า มีที่ให้นั่งด้วยนี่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  ที่นั่งพอดีเลยค่ะเพื่อนๆว้าว นั่งกินข้าวดูบรรยากาศ นี่ ชิวๆไปดูข้างล่างหน่อยสิมีอะไร โอ้ นี่นะคะข้างล่างก็จะมีหิมะบางๆนะ แล้วก็มีกระเช้าสำหรับ ส่งอาหารลงไปบ้านข้างล่างโน้นข้างล่างนี่จะมีบ้านอยู่ในหุบเนี่ยใน กลางภูเขาในสามสี่หลังค่ะ แล้วก็ไม่มีรถไม่มีถนนนะ ต้องเดินเท้าอย่างเดียวรถลงไปไม่ได้เวลาส่งอาหารก็จะส่งลงไปตามสายพานนี่ บรรยากาศสวยงาม นี่ นี่ก็มีบ้านนะคะ เมื่อก่อนเป็นร้านอาหารนะ แต่ตอนนี้ปิดไป โอ้ นี่ นู่นก็เป็นอีกหุบเขาหนึ่งตรงนู้นค่ะ ก็เดินทะลุป่านี้ไปประมาณสามสิบนาทีก็ไปถึงตรงนู้น มา บรรยากาศเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเหมือนเดิมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะว่าเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็จะไปนั่งกินข้าวกันก่อนตรงนี้ สามีดิฉันเริ่มลงมือแล้วค่ะ <laughs> หิวแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ